สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ มาดูอาจารย์ชูทำอะไร เอา เดี๋ยว เอา เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นนะ อู้ ไม่ขึ้นหรอกชู ติดอะไรอะ ยกนี้ได้ไหม ยกสลิง กระบอกไม่มีแรงครับ อย่า ยกหางไม่ขึ้นครับ แล้ว เอาวางก่อน วางก่อนวางก่อน เอาดันตูดเลย โอ้ มันติดอะไรฮะ เนี่ยไหม อ๋อ เฮ้ย กระบอกมันเสียดิ กระบอกมันเสียแล้ว ช่วยโซ่เกาะไว้หน่อย มันหลุดเลยนะ มันงัดกระบอกดิ ผมพ่อแต่ว่าทำไม ไอ้มอเตอร์ไม่มีแรง ว่าจะเอาไปให้น้องสายันก็ มาติดยายเจ้าวาเลนไทน์ครับก็เลยไม่ได้เอาไป น้องก็เลย ไปซื้อเทรลเลอร์ใหม่เลยรอไม่ได้แล้ว มัดไว้ นี่มีคลองไปนี่ คลองไปนี่ให้มันสั้นหน่อย ปัดตรงนี้ก็ได้เด้อ ปัดให้มันนี่หน่อยแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้เลย เดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้าวาเลนไทน์หน่อยครับ ใช้งานมานานแล้ว ล็อกไว้เลย เร่งเครื่องชาร์จแบตหน่อยสิ โอ้เรา ถ่ายน้ำมันเครื่องรถไถด้วยครับ นี่เราถ่ายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว น้ำมันเครื่องรถไถส่วนมากผมจะถ่ายบ่อยกว่าเขาครับ ใช้งาน ประมาณ เดือนหนึ่งก็ถ่ายเลย ก็ ทำให้เครื่องยนต์มันใช้งานได้นาน ของยันมาผมจะใช้ของยี่ห้อยันมาเลยครับตัวนี้ ส่วนแมคโครก็ใช้พาวซ่า ประมาณ13ลิตรครับ ของแมคโครประมาณ13ลิตร ตัวนี้ก็น่าจะขาดอยู่ประมาณลิตรหนึ่งนะเพราะว่า2แกลลอนนี้10ลิตรบวกตัวนี้อีก2เป็น12ลิตร ขาดประมาณลิตรหนึ่ง เมื่อวานเปลี่ยนบูทแน่นดีไหม เอ๊ะมันยังดังตัวไหนวะ กระดูกหมาบ่ โอ้ดังกระดูกหมา นั่น ถ่ายน้ำมันครับ ชูเดี๋ยวถอดไดพี่เดี๋ยว ถอดไดสตาร์ทอะ ถอดมาทั้งลูกเลยเดี๋ยวพี่เอาไปให้ช่างเปลี่ยนให้ ไดสตาร์ทมีปัญหา วันนี้เช็ครถครับแล้วก็ให้จานชู เอาเทรลเลอร์ ไปแต่งอยู่ที่สุรินทร์ครับ ซูเปอร์เกตครับเอาไปแต่งเป็นงานกฐินวันที่19ทีนี้ก็ ยายทวดเป็นเจ้าภาพใหญ่ ยายทวดเป็นเจ้าภาพใหญ่ผมก็แกก็เลยบอกว่าให้เอารถเทรลเลอร์ ไปแห่ต้นเงินต้นทองต้นกฐินนะครับ ก็ให้เอาไปวันนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้เขาวันนี้ครับ ให้จานชูขับกลับบ้านเลย ต้องไปแต่งวันหนึ่ง แต่งก็คือจัดพวกผ้าพวกอะไรนะครับ คันนี้ขับดีไหม
ดี
ฮะ
ดี
ขับดีป่ะ
เร็วคันเนี้ย
เนาะ สวิงเร็วเลยเนาะ
ครับ
สวิงจวดกว่าสมพงษ์เลย แต่คนมาดูเนี่ยเขาบอกอู้รถใช้งานได้ไหมนี่ เขาไม่เห็นตอนจอดอ่ะ โอ้ เห็นแต่สีรถกับใบแท็กเขาสายหัวเลย แต่จริงๆมันขับดีนะครับคันนี้
ขับสบายเลย
จานชูบอกชอบคันนี้กว่าสมพงษ์อีก
สมพงษ์ยังไม่ดีเท่านี้
เนาะ
นี่ดีกว่า
อันนี้สวิงก็เงียบเนาะ ไม่ตึกไม่อะไรเลย มันก็ได้คนละแบบครับสมพงษ์มันก็ได้ พวกสลักอะไรก็แน่นดีหมด ฟิตเปี้ยหมดช่วงล่างก็ได้หมดครับตัวนี้มันก็แพ้ช่วงล่างแล้วก็ พวกสีสันมันไม่สวย เนี่ยครับมันไม่สวยครับแต่ระบบก็โอเคเลยครับ ระบบเพอๆอาจจะดีกว่าสมพงษ์อีก นี่ครับการซื้อรถบอกเลยว่าอย่าดูแต่สีครับอย่าดูแต่ สีต้องดูการทำงานด้วย แต่องค์ประกอบมันก็ต้องเข้ากันหมดอ่ะมาดูก็สีไม่ได้แล้วก็ใบเทคไม่สวย ใบทงใบเทคหัก เครื่องได้มันก็ต้องเขาเอาไปเขาก็ต้องปรับปรุงใหม่อีก อย่างใบเทคเนี่ยเส้นละ400เนี่ยหมดไปเท่าไหร่เนี่ย40เส้น ไอ้40ใบใบละ400 4 4 16 16,000หมดไป30,000 บาทบวกน็อตบวกอะไรอีก ตกไป40,000นั่นแหละเนี่ย40,000น่าจะประมาณ40,000กว่านะ เปลี่ยนใบทั้งหมดเนี่ย มันก็ต้องดูองค์ประกอบไปด้วยครับ อ่ะเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ปั่นเครื่องไว้อย่างนี้แหละให้มันชาร์จแบตก่อน สวัสดีครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยครับ